สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็วันนี้เป็น วันที่สิ้นเดือนละผมมาอัปเดตหน่อยเพื่อสิ้นเดือนนี้หรือเดือนหน้าเดือนหน้าก็พรุ่งนี้นะเผื่อใครสนใจรถหรืออยากเปลี่ยนอาชีพเนี่ยถ้าอยากเปลี่ยนอาชีพอย่าเพิ่งออกจากงานนะพี่นะมาซื้อรถให้เรียบร้อยก่อนนี่เลย Revo Cab ตู้ทึบ D-Max ตอนเดียวนี่อัปเดตให้นะครับด้านหลังร้านเหลือเยอะเดี๋ยวผมส่องให้ดู ราคาเริ่มต้น ตอนนี้มีวีโก้เริ่มต้นเลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน อ่าราคาถูกๆเลยครับพี่ผ่อน หกพัน กว่าๆนะราคาเริ่มต้น แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นตู้ทึบเหมือนกันเลยเรียงรายเลย D-Max เพียบ D-Max สองจุดห้า D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ มาเลยนะครับตู้ Cargo Box มี แล้วก็นาวาร่ายังอยู่นะครับ สวยเลยคันนี้ ขาดแค่เนื้อคู่ แล้วก็ D-Max สองจุดห้า นี่ครับ D-Max สองจุดห้า เพียบเลยนะครับรอลงล้อรอใส่ตู้ให้นะครับเนี่ยคลิปนี้ให้แบบสดๆเลยไม่ต้องมีตัดนะครับก็เนี่ยครับรอลงล้อเดี๋ยวล้อแม็กมาเลือกได้เลยจะใส่แม็กสี่ล้อหรือล้อกระทะผ่าแจ้งมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้อ่าเนี่ยคันนี้ที่ผมวางกล้องอยู่อันนี้สามแสนกว่าบาท ยังไม่ล้างนะเนี่ยที่สภาพมาแบบนี้เลยนะครับ สามแสนกว่าบาทเดี๋ยวแถมแม็กให้ จะเอาสี่ล้อหรือจะเอาล้อหลังกระทะผ่าจัดให้แล้วก็ตู้ทึบหรือจะเอาคอกได้หมดครับคอกเตี้ยคอกสูงนะแล้วก็มาดูฝั่งนี้บ้าง นี่รอล้างอยู่เพียบเลย ส่วนในฝั่งนี้รอล้างเพียบเลยเป็น D-Max สองจุดห้า แล้วก็มี Revo Cab คันนี้เป็นตัว E ด้วยนะเครื่องเสียงมีเครื่องเสียงด้วยภายในอ่าแต่ยังไม่ล้างนะเดี๋ยวขอล้างก่อนเดี๋ยวผมแปลงหน้าให้เลยเป็นหน้าร็อกโคจัดให้เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพรุ่งนี้แปลงให้เลยหล่อแน่นอนครับหล่อวันหน้านี้แน่นอนนะแม็กเวลยางใหม่นะครับหรือล้อหลังอยากได้เป็นล้อบรรทุกก็จัดมาครับขอมานะแล้วก็ตู้เดี๋ยวแถมฟรีให้นะครับใส่ตู้ให้หรือจะเอาแบบนี้เลยก็ได้นี่ครับ D-Max เยอะเลยนะครับรถเยอะนะ ตอนนี้สิ้นเดือนก็จะคือล้างไม่ทันครับพี่ล้างไม่ทันล้างไม่ทันก็เลยให้ดูสภาพแบบนี้ไปก่อนปกติจะใส่ล้อแม็กใส่อะไรตู้ให้เรียบร้อยแล้วนะแต่นี่มันล้างไม่ทันไปใส่ไม่ทันด้วยล้างล้อแม็กทั้งตู้ทั้งอะไรนะผมก็เลยพาดูแบบสดๆนี่แหละ เนี่ยเหมือนคันนี้คันนี้ล้างแล้วรอลงแม็กรอลงล้อรอลงตู้ประมาณนี้ครับส่วนคันนี้ยังไม่ล้างนี่ราคาเริ่มต้นอย่างที่ผมบอกนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน จนถึง สี่แสน กลางๆอ่ะแล้วมาดูนี่ วีโก้ สองจุดเจ็ด แอล พี จี หรือ ซี เอ็น จี อันนี้น่าจะ แอล พี จี นะส่วนใหญ่นะผมยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่ล้างเหมือนกันเพิ่งเข้ามาใหม่จะเอาสภาพนี้ล้อแม็กให้หรือจะเอาตู้ด้วยจัดให้ครับและนี่เข้ามาอีกคันอุ้ยน็อตล้อสวยเลยนะสีทองแบบนี้สวยดีล้อเวลนี่เข้ามาสภาพนี้นะแล้วก็เพลาลอยผมพาดูกำลังล้างเลยปีสิบเก้า เพลาลอยปีสิบเก้านี่ครับรีโวปีสิบเก้านะครับกำลังล้างรอใส่คอกแม็กใหม่ยางใหม่ล้อหน้าเลนโซ่แท้ด้วยนี่ล้างเสร็จแล้วหล่อเลย ปีสิบเก้านะครับ นี่ ผมให้ดูช่วงล่างนิดนึง ช่วงล่างหล่อจัด ล้อหน้าแลนโซ่นะ นี่ ดี วัน เอส อาร์ โอเคครับห้ารูหกก้านโอเคผมก็มาอัปเดตเท่านี้นะครับวันนี้เป็นสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวทยอยล้างให้นะครับเพราะพี่ๆเขาล้างไม่ทันนะเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วใส่ตู้ให้ทุกคันเลย โอเคใครเข้ามาได้ก็ติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนี้เลยใครอยากเข้ามาดูรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับสำหรับนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม